สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ lisa blackpink นะครับกับงาน Bvlgari ที่ผ่านมาในเมื่อวันก่อนนั่นเองสำหรับงานครั้งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่แฟนๆนั้นดีใจมากๆที่ได้เห็นลิซ่าเข้าร่วมงานนะครับเรียกได้ว่าเป็นกระแสมากๆเลยหลังจากที่ลิซ่านั้นปรากฏตัวที่ปารีสนะครับในตอนแรกที่แฟนๆนั้นนำรูปมาแชร์กันว่าเจอลิซ่าที่ปารีสนะครับแฟนๆเนี่ยก็ใจชื้นแล้วก็ดีใจกันขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วว่าลิซ่านั้นอาจจะเข้าร่วมงานแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีการปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆลิซ่านะครับเข้าร่วมงานครั้งนี้แฟนๆเนี่ยฮือฮากันจนไทม์ไลน์ทวิตเตอร์ทั่วโลกเนี่ยแตกแตนเลยซึ่งในงานครั้งนี้นะครับก็มีการพูดคุยกันบนเวทีลิซ่าเนี่ยก็ได้ขึ้นไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์หรือว่าคุณพ่อบาบินนั่นเองบนเวทีนะครับโดยแฟนๆนะครับก็จับใจความในช็อตนี้มาแล้วก็นำมาพูดคุยกันว่า วาย จี นั้นไม่ยอมให้ลิซ่ามาร่วมงานนี้หรือว่ายังไงกันแน่หรือว่าลิซ่านั้นเป็นคนขอมาเองเพื่อจะมาร่วมงานในครั้งนี้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยดูฉุกละหุกมากๆเลยนะครับโดยช็อตที่แฟนๆเนี่ยนำมาพูดกันนะครับก็เป็นช็อตที่ลิซ่าขึ้นไปพูดบนเวทียืนข้างกันกับคุณพ่อบาบินเลยและคุณพ่อบาบินเนี่ยก็บอกว่าทาง Bvlgari นั้นดีใจมากๆที่ลิซ่านั้นมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับประมาณว่าทางค่ายบอกว่าคิวของลิซ่านั้นเนี่ยค่อนข้างจะแน่นเลยดังนั้นเนี่ยก็จึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่ลิซ่านั้นจะเดินทางมาร่วมงานนะครับแต่ลิซ่าเนี่ยกลับบอกว่าจะมาร่วมงานครั้งนี้ให้ได้และก็เป็นการบอกแบบกระทันหันมากๆประมาณสองวันก่อนที่จะเริ่มงานเท่านั้นทาง Bvlgari แล้วก็คุณพ่อบาบินเนี่ยดีใจมากๆที่ลิซ่าสามารถมาร่วมงานครั้งนี้ได้นะครับในช็อตนี้เองเนี่ยก็ทำให้แฟนๆบางส่วนนะครับรู้สึกว่าทำไมค่าย วาย จี นั้นถึงไม่จัดการให้มันดีกว่านี้แทนที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นฉุกละหุกควรจะมีการล็อกตารางไว้และให้ลิซ่านั้นเนี่ยมีเวลามากพอที่จะเตรียมตัวขึ้นมาพูดบนเวทีรวมไปถึงเตรียมตัวเข้าร่วมงานครั้งนี้แล้วก็บอกกับแฟนๆล่วงหน้านะครับแฟนๆเนี่ยจะได้รับรู้ว่าลิซ่าจะเดินทางไปที่ไหนมีงานอะไรและในส่วนนี้เองนะครับก็มีแฟนๆเนี่ยออกมาพูดถึงว่าอยากให้ วาย จี นั้น treat ลิซ่าแล้วก็ดูแลลิซ่ามากกว่านี้จัดตารางงานให้ลิซ่านั้นเนี่ยได้ไปร่วมงานใหญ่ๆงานที่สำคัญแบบนี้บ่อยๆบ้างเพราะว่าทางแบรนด์นั้นเนี่ยก็ถือว่าเอ็นดูลิซ่ามากๆเลยนะครับและก็นี่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ไปร่วมงานกับ Bvlgari ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีงานแต่ว่าลิซ่านั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเลยและแฟนๆบางส่วนนะครับก็บอกว่านี่อาจจะเป็นงานที่ลิซ่านั้นขอทางค่ายเพื่อจะไปร่วมงานเองทำให้ฉุกละหุกและก็สามารถแจ้งกับทางแบรนด์ได้ก่อนหน้าล่วงหน้าเนี่ยเพียงแค่สองวันแฟนๆก็เลยบอกว่าในตอนนี้เหมือนลิซ่านั้นจะเริ่มมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดในการต่อรองกับทางค่ายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วอาจจะเพราะว่ากระแสของน้องที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมแบบมากๆเลยนะครับรวมไปถึงยังมีเรื่องของสัญญานะครับที่แฟนๆบอกว่านี่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสัญญาของลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK หลังจากนี้ด้วยทำให้ลิซ่านั้นมีสิทธิ์มีเสียงที่จะได้พูดแล้วก็ได้ขอร้องทางค่ายมากขึ้นจึงทำให้สามารถไปร่วมงานในครั้งนี้ได้นั่นเองแต่นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆบางส่วนที่พยายามออกมาบอกว่านี่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนคิดแบบนั้นก็ได้ทางลิซ่าแล้วก็ วาย จี เนี่ยอาจจะพูดจริงๆนะครับว่าตารางคิวของลิซ่านั้นเนี่ยแน่น มากๆจนไม่สามารถที่จะหาเวลาไปร่วมงานในครั้งนี้ได้แต่สุดท้ายเนี่ยทางค่ายและก็ทาง วาย จี นั้นพยายามจริงๆแล้วนะครับพยายามที่จะล็อกเวลาคิวต่างๆเนี่ยให้ลงตัวทำให้ลิซ่านั้นสามารถไปร่วมงานของ Bvlgari ได้ในครั้งนี้แต่ว่าฉุกละหุกมากๆจึงทำให้สามารถบอกล่วงหน้ากับทาง Bvlgari เนี่ยได้เพียงแค่สองวันแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ออกมาดูดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับต่างๆลิซ่านั้นเนี่ยก็สวยงามสวยหรูดูแพงมากๆเลยถึงแม้ว่าบนเวทีนะครับจะมีแอนตี้บางส่วนออกมาบอกว่าลิซ่านั้นดูเหมือนไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาพูดบนเวทีเลยก็ตามแต่ว่าในช็อตนี้ก็เรียกความรักความเอ็นดูจากทั้งคุณพ่อบาบินรวมไปถึงแขกคนอื่นๆในงานนี่อย่างดีแล้วก็อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าลิซ่านั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะพูดไม่เก่งบวกกับเป็นคนขี้อายนะครับแต่ว่าความน่ารักความน่าเอ็นดูความเป็นธรรมชาติของลิซ่าบนเวทีนั้นเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนต้องเอ็นดูกันไปแล้วนะครับยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าแล้วก็เป็นแฟนคลับของ Blackpink มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่มีคำพูดประโยคที่บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยตารางคิวแน่นมากๆจนทำให้หาเวลามางานนี้ได้ยากมากๆแต่ก็สามารถเข้าร่วมงานนี้ได้แบบกระทันหันมากๆโดยบอกทางงานเนี่ยล่วงหน้าเพียงแค่สองวันเท่านั้นแฟนๆบางส่วนนะครับก็บอกว่าทาง วาย จี นั้นเนี่ยไม่ได้มีการจัดการที่ดีแล้วก็ไม่ได้อยากให้ลิซ่าเนี่ยเข้าร่วมงานนี้แต่แฟนๆบางส่วนก็บอกว่าทาง วาย จี และลิซ่านั้นนะครับก็พยายามที่จะหาเวลางานต่างๆเนี่ยเพื่อไปร่วมงานครั้งนี้ให้ได้ถึงแม้ว่าจะกระทันหันไปมากหน่อยก็ตามแต่ว่าก็สามารถเข้าร่วมงานครั้งนี้ได้อย่างสวยงามซึ่งคำพูดประโยคนี้ของคุณพ่อบาบินนะครับก็สามารถตีความได้สองแบบเลยทั้งแบบแง่บวกแล้วก็แง่ลบก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่รับสารหรือว่าคนที่ดูเรื่องราวนี้นะครับจะคิดยังไงสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง